นอกจากจะมีน้ำตกสวยๆแล้วยังมีของอร่อยอีกนะครับ
โห งั้นจะรออะไรล่ะนัททิวไปกันเลย นัททิวก็เดินดิ่งๆมาที่นี่เลยค่ะ ร้านเครปญี่ปุ่น เจ้าถิ่นบอกว่าร้านเครปที่นี่อร่อยมาก
พริกเผาหมูหยองยี่สิบบาทครับ
โอ้ยนัททิวสั่งซะเป็นภาษาโคราชเลย นัททิวก็สั่งสองแผ่นนะคะ ให้ตัวเองอันนึงแล้วก็ให้น้องอันนึง ของนัททิวก็จะเป็นพริกเผาหมูหยองค่ะ แล้วเวลาที่ทุกคนสั่งเครปญี่ปุ่นทุกคนชอบใส่ไส้อะไรกันบ้างคะ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย และแล้วของนัททิวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของนัททิวได้แล้วไส้พริกเผาหมูหยอง นัททิวก็รีบจับมาลองชิมเลยค่ะ โอ้โห มีท่าหมุนก่อนชิมด้วยอย่างตึง และอันที่สองก็จะเป็นของน้องนะคะ น้องก็เอาเป็นแยมสตรอเบอรี่ใส่เม็ดสี แล้วก็ต่อด้วยมาร์ชเมลโล่ค่ะ ของน้องน่าจะออกหวานๆแน่เลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็น่ากินอยู่นะคะเนี่ย เรียบร้อยค่ะ ของน้องได้แล้ว เนี่ยมีความหันมาขอบคุณพี่หนูนาด้วย น้องเป็นไกด์นำเที่ยวของพี่หนูนาเลยนะคะเนี่ย มาเดี๋ยวแม่นาขอลองชิมบ้างว่าจะอร่อยไหมอืมอร่อยอยู่นะคะทุกคน เนื้อแป้งของเขาอร่อยมากนัททิวก็บอกว่าชอบเหมือนกัน เอาใจเย็นนัททิวใจเย็น ปกตินัททิวก็ชอบกินเครปญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้คงจะพิเศษกว่าเพราะมากินไกลถึงพะเยา
เราไม่ได้อ้วน เราแค่ชอบกินของแซ่บ
โอ้โห กินไอ้คำยังใหญ่อะทุกคน